สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพิ่งสะสมพลังงานความรักในวันวาเลนไทน์ไปหมาดๆ เมื่อเช้านี้นางเอกซุปตาร์พี่พลอยเชอร์มานก็เลยจัดใหญ่ โชว์พลังงาน love ในระดับประหลอดแตกให้ผู้จัดใหม่พี่หน่อยบุษกรกับพี่เคนธีรเดชณจังงังไปเลยค่ะฮิว
ออร่าของคนมีความรักเปล่งปลั่งส่งพลังมาทั้งสายตาเลยค่ะ ถึงแม้จะนอนน้อยแค่ สี่ ชั่วโมง เพราะมัวแต่ตื่นเต้นที่ต้องมาเข้ากองรักคุณเท่าฟ้าเป็นวันแรก แต่พี่ๆทีมงานก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังรักของสาวพลอยเชอร์มาน ที่ได้รับมาจากพี่ต้าตั้งแต่วันวาเลนไทน์แม้ในซีนประเดิมเปิดตัวเป็นคนรักคนแรกของพระเอกเคนธีรเดชจะออกแนวมาคุต้องเอาตัวเข้าขวางอารมณ์เดือดปุดๆของพ่อหนุ่มและแม่น้ำฝนที่กำลังเคืองว่าที่ลูกเขยที่ก่อเหตุใหญ่หายตัวไปในวันวิวาห์แต่เบื้องหลังสาวพลอยก็ยังแผ่รัศมีสดใสได้ ไม่แพ้คู่รักผู้ใจพระเอก ที่แอบสวีทกุ๊กกิ๊กกันทุกวินาทีที่มีโอกาสแหมแหมแหมอานุภาพของคน in love นี่มันช่างยิ่งใหญ่จริง ๆ เลยนะคะ
เคไหม
พลอยตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นอามาก็บอกพลอยใจเย็นๆไม่ต้องตื่นเต้นอะไรเงี้ย คือเป็นคนแบบว่าถ้าทำงานวันแรกเนี่ยพลอยจะตื่นเต้นตลอดแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ไม่เคยเล่นละครกับพี่เคนด้วยโอ๊ยหลายอย่างตื่นเต้น
เพิ่งเข้าฉากกันวันแรกด้วย
วัน วันวันแรกเอง
กับพลอยครับ
ค่ะ
เป็นไงพลอยถามพลอยดีกว่าเพราะพี่ถ่ายมาพักแล้ว
ฮะ ก็ชอบนะคะก็นิสัยผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ว่าดูน่าสงสารนะเขาเป็นผู้หญิงที่เข้าใจง่าย
ใจ เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายไม่เหมือนตัวจริง
ไม่เหมือนตัวจริงเหรอ ไม่หรอกก็คือจริงๆแล้วจริงๆก็ไม่มีอะไรแต่เหมือนกับตัวละครตัวนี้จะจะโตนิดนึงไงในความรู้สึกคือเหมือนจะอาจจะโตกว่าตัวพลอยนิดนึงอะไรยังไงก็ฝากติดตามนะครับก็นี่ก็พลอยเชอร์มานี่ก็ดีใจเหมือนกันก็ไม่ไม่เคยเล่นกับพลอยเหมือนกันครับ
อืมไม่เคยเล่นกับพี่เคนเหมือนกันัดีใจค่ะ
คร บก็ ฝากให้ชมนะครับรักคุณเท่าฟ้าครับ
ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ